ลับปัดปัดลังปัดแอวเบลังเสียงดังลังปัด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 แอวลังปัดลังปัดลังปัดแอวลังปัดลังปัดลังปัดแอวลังเสียงดังลังปัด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 แอวลังปัดลังปัดลังปัดแอวลังปัดลังปัดลังปัดแอวลัง เสียงดังหลังปัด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 แอวหลังปัดหลังปัดหลังปัดแอวหลังปัดหลังปัดหลังปัดแอวหลังเสียงดังปัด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 แอวหลัง
กอเอ๋ย
ก็ไก่
ขอไข่
อยู่ไรแล้ว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เข้านา
โคคน
ถึงขัง
ขึงขัง
ถึงขัง
คอระฆัง
ข้างฝา
งองู
ตายกา
จอจาน
สายจี
ชอชิง
ติงลัง
ชอช้าง
ติงหนี
ซอโซ่
ล่างตี
ซอกระซือ
หูกัน
ยอผู้หญิง
ชูผ้า
สอสดา
สวมพัน
ตอปะตาก
หวนถัน
โถฐาน
ข้าไม่ยอม
ทอนางบุญโท
หน้าหันหลัง
ทอผู้เฒ่า
ตื่นย่อง
นอเนน
ไทยบอง
ดอเด็ก
ตรงนี้บน
ตอเต่า
หลางตุ่ม
ถอถุง
แบบถุง
ทอทหาร
ปดทน
ทอธง
เทยี่ยง
นอหนู
ตากไฟ
บอใบไม้
ทับผม
ปอปลา
ปอปาตากลม
ผอผึ้ง
ข้างหลัง
หอหีบ
ฟอฟ้า
ไปฝอฝา
สวนคัน
พอพาน
ดะ
พอพาน
บลู
พอพานวางตั้งตัว
อาฟาดังตั้ง
ฟอฟัน ฟอฟันทำอะไร
แล้วฟันแปรงฟัน
ฟอฟันสะอาดจัง
คือฟันจะอาดกัน
ฟอฟันเท่าอะไร
เอาฟัน
ฟอสำเภา
ตังตุ้ม
ฟอสำเภากลางใบ
แล้วเขาตังใบ
มอมา
ที่ข้าง
โยยักษ์
เที่ยวใหญ่
โรเรือ
ไทยไป
ลอลิง
ตายแล้ว
หอหีบ
เอาแหวน
โอ้ย
ฮะ
เอาแหวน
บอแหวน
วงยาว
สอสรา
โมเมนซอซอ
วัง
สอคอสอสราเงียบเหงา
เออลาเงียบเอาปวด
สอพฤษี
ปวดเจ้า
หนวดยาว
สอเสือ
สอเสือ เข้าดีๆ
สอเสืออะไร
เจเสีย
ดาวคะนอง
ดาวพนาง
หอหีบ
ไทยผ้า
จอจุฬา
ฮะฮัปปี้หยอง
ออ่าง
แนงน้อง
ฮอนกฮูก
ตังต้อง
จบแล้วบ่จบแล้วบ่ฮอนกฮูกตาโต
จบแล้ว เธอให้ตาโต
ตัว เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวบัดนี้สิถามยายสิถามเด้อบัดเด้อหนูชื่ออะไร
ชื่อจริง
เด็กหญิงอะไร
อีกิงชูเปีย
นามสกุลอะไร
ไฟถุง
ใจสูง เรียนหนังสืออยู่ชั้นปไหน
อันเตอฟัน
เด็กศูนย์
เด็กศูนย์
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านอะไร
บ้าน
อยู่โรงเรียนบ้านไหนลูก
บ้านดุงใหญ่
อยู่บ้านดุงใหญ่ คุณครูชื่อว่าจั่งใด
อันครูเตว
คุณครูแต้วฮักหมู่บ่มีเพื่อนหลายบ่เข้าโรงเรียนน่ะ เอ้า เป็นหยังคือหัวเราะจั่งซั้น
ที่จุยโต๊ะ
ฮะ
ที่จุยโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายถามว่ามีหมู่หลายบ่อยู่ห้องเรียนน่ะ
ฮะ มีหลาย
ฮักหมู่บ่
ห้า
อืมฮักพ่อฮักแม่บ่
ห้า
นั่งดีๆ
สี่เก้า
ฮัก น้องจุ๋ยน้องจุ๋ยอยู่กับไผ
น้องเมย
ดูตับ
เอ้ยน้องเมยอยู่กับผู้ใด
ดูตับแม่
กับไผอีก
กับพี่จุ๋ย
กับไผอีก
กับป๊าป๊า
ผู้ใดป้าป้าน่ะ
ป๊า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 
ยับมาพี่
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ผู้ใดป้าป้าน่ะ
พ่อเอื้อ
พ่อป๊าป๊า
ตกฟ้าคือมามี
แบบ
กับพายเอก
ฮะอิหยัง
ครูครูตีบ่ครูร้ายบ่
บ่หาย
คุณครูใจดีบ่
แต่จี
คุณครูใจดีอยู่แม่นบ่
ใช่
ใช่ คุณครูพาเรียนหนังสือ คุณครูพาอ่านหยัง
พระอ่านอย่างอะ
ฮะ
พระอ่านหยัง
เอ้า คุณครูสอนว่าจั่งใดซั้น
ฝึกฝน
ครูพาร้องเพลงบ่
ออกร่างกาย
โอ้เฮ็ดจั่งใดครูพาออกกำลังกายเฮ็ดทรงใดเอ้า
มา
ฮะ
มา
เอาใหม่ดูเฮ็ดท่ามาอย่างเดียวซั้นบ่
นี่
แหน่โอ
ตั้งแต่จังสิห้นึ่งสองสาม
สามสี่ห้าแบแบแบ
เอา
กำกำกำแบ้
โอ
แบแบกำกำกำแบแบแบกำกำกำแบแบแบกำกำกำ
เฮ็ดหยังหั้นน่ะออกกำลังกายบ่
แบแบแบ
กิจกรรม
กิจกรรมบ่น้องน้องเมย
ฮะ
กิจกรรมหรือว่าเฮ็ดหยังหั้นครูพาเฮ็ดหยัง
นั่งตรงไหน นั่งตรงนี้ นั่งตรงไหน นั่งตรงนี้
โอ้แล้วเฮ็ดหยังอีกบัดเนี่ย
โยมาคึกคัก
เออ
ไว้ไว้ไว้ I เชื่อในในฉันสวยฉันเชื่อ N R M O N O
ครูบ่พาร้องเพลงบ่
แหกเสื้อสีเจอสิงเจนโจมัดมัดมัดเด็กไว้มัดมัดมัดไอ้เด็กไว้มัดมัดมัดไอ้เด็กไว้
เอาเพลงอิหยังคือเป็นซั้น
มาเป็นแฟนด้วย
มันเป็นจั่งซั้นตั่วโอ้เรียนหนังสืออยู่บ้านหยังหึ
อยู่บ้านตรงไหน
อำเภอ
เอาเบอร์เห็น
อุดร
อุดรธานี
เดี๋ยวน้องเมย
ฮะ
น้องเมยได้จักปีแล้ว
เลขละปี
อ่าได้จักปีแล้ว หนูอายุได้เท่าไหร่
เนี่ย
น้องเมย์อายุเท่าไหร่น้องเมย์
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
นี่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 น้องเมย์อายุเท่าไหร่น้องเมย์อายุเท่าไหร่น้องเมย์นี่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
ฮักคุณครูบ่
ครับคุณครู
ฮักครูบ่
ฮะ
ฮัก คุณครูน่ารักบ่
น่ารัก
บ่คุณครูบ่ได้ตีบ่ได้ร้ายบ่
อะไรฮะ
อืมฮักครูใด
ฮะครู
ฮักครูใด
ครูไม่ฮะครูได้ครูครูคุณครู
โอ้ครูแต้วบ่
โมแมนคุณครูแต่คุณครู
เอ้า
ฮิ
คุณครูใจดีบ่
คุณครูใจดี
คุณครูผู้งามบ่
มา
อืม คุณครูสอนดีบ่
สอนดี
อืม น้องเมยกินข้าวกับหยังครูพากินข้าวกับหยัง
โคตรไทย
ทอดไข่ ได้กินนมบ่
ได้กินนม
ได้กินนมอยู่ สวัสดี FC สวยๆดู
ลูกเขือนลูกเขือนดีๆลูกเขือนให้หลัง
โอ้ เก่งมาก สวัสดีค่ะตัว
สวัสดีค่ะ
น้องเมยน้องเมย
เฮ็ดดีๆ ลูกเฮ็ดดีๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ็งสินะน้องเมยค่ะวันเนี่ย
ได้เลยค่ะ